สวัสดีครับอยู่ผมเตอร์ใน TechLifeNow อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวนะครับผมจริงๆก็เป็นสิ่งที่ผมชอบใน Redmi Note 11 มากกว่าเนาะก็ประมาณ 4 อย่างที่ผมชอบนะผมมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ผมจะพามาดูกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมฝากกด Subscribe กันไว้สักนิดหนึ่งนะผมถือว่าขอร้องเลยก็ได้นะฮะถ้าสมมติว่าคุณชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆจากช่องของเราเนี่ยผมฝากกด Subscribe กันไว้สักนิดหนึ่งนะผมปุ่มเล็กๆของคุณใกล้ๆนิ้วโป้งเนี่ยมันมีพลังกับช่องของผมมากจริงๆนะผมก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ สำหรับ spec ของ Redmi Note 11 ที่ผมจะนำมาทดสอบในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว RAM 6 ROM 128 นะครับผมตัวนี้เนี่ยรันอยู่บน MIUI 13.0.1 นะครับผมราคาก็อยู่ที่ 6,999 บาทเนาะสำหรับ Redmi Note 11 ตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะดูในการทดสอบเกมอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ได้สนใจส่วนอื่นเนี่ยสามารถกดได้ที่ลิงก์มุมขวาบนตรงนี้นะครับผมจะแปะไว้เนาะก็จะเป็นการทดสอบเกมของ Redmi Note 11 อย่างเดียวเลยนะครับก็สามารถแยกไปดูได้ที่คลิปนั้นเลยนะครับผมสำหรับส่วนแรกที่ผมชอบเนี่ยก็คือในส่วนของการดีไซน์ของเขานะผมจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยไปดูกันเลยครับเรื่องแรกที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วก็ชอบเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการดีไซน์นะผมโดยรวมเนี่ยคือแบบมันถูกใจมากๆนะผมไม่เจอแบบนี้เนี่ยเรียกว่านานแล้วเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมมักจะเห็นเป็นการดีไซน์เครื่องที่เป็นโค้งมนนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมาแบบเหลี่ยมๆเลยแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยจับถนัดมากทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับผมหรือว่า2มือเนี่ยสามารถจับได้ถนัดมือมากๆเลยในส่วนของการวางตำแหน่งปุ่มต่างๆเนี่ยก็อยู่ในจุดที่กดค่อนข้างได้ง่ายนะครับผมทั้งปุ่มเพิ่มลดเสียงการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยที่ตรงปุ่ม power เลยนะผมก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดเครื่องอะไรต่างๆอยู่ที่ปุ่มเดียวเลยแล้วก็ในการสแกนเนี่ยทำได้ค่อนข้างไวมากๆกับมือถือราคานี้นะครับถัดมากับตำแหน่งของลำโพงแล้วก็ในส่วนของช่อง IR นะครับผม IR Buster เนี่ยเขาก็ให้มาให้ด้วยนะในส่วนตัวนี้นะครับแล้วก็ลำโพงเนี่ยเขาเป็นแบบลำโพงคู่ด้วยนะครับผมก็จะมีลำโพงในส่วนของด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับผมมา2ส่วนนะครับสำหรับช่องใส่ซิมทางด้านซ้ายเนี่ยต้องบอกว่าสามารถใส่ได้ทั้งหมด2ซิมนะครับผมกับอีก1 SD card สำหรับใครที่เป็นห่วงตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้2ซิมเนาะแล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของพอร์ต Type C นะครับผม1พอร์ตมาให้ตรงนี้ก็เอาไว้ส่งถ่ายข้อมูลการชาร์จแบตต่างๆนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราจะเห็นอีกพอร์ตหนึ่งก็คือเป็นพอร์ต 3.5 หรือว่าหูฟัง 3.5 มาให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยแอบเสียดายเล็กน้อยเพราะว่ามันอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะผมถ้ามันอยู่บนซ้ายล่างเนี่ยผมจะชอบมากกว่านี้เนาะเพราะว่าเคยเจอมือถือที่เป็นดีไซน์ ในส่วนของหูฟัง 3.5 อยู่ที่ซ้ายล่างเนี่ยมันใช้แล้วมันรู้สึกว่าถนัดแล้วก็ work กว่านะครับผมตรงนี้ก็แอบเสียดายอยู่เล็กๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเด่นชัดเลยก็คือกล้องนะครับผมที่ค่อนข้างนูนขึ้นมาประมาณนึงแล้วก็ในส่วนของ Redmi Logo นะครับผมที่อยู่ด้านซ้ายด้านล่างนะครับผม ดีไซน์ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยต้องบอกว่ามันมาพร้อมกับน้ำหนักเพียง 179 กรัมเพียงเท่านั้นนะผมเรียกว่าตัวนี้เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างเบาเลยนะแถมจับถนัดมืออีกนะครับผมตรงนี้เนี่ยเรียกว่าในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยมันเลยทำให้ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับผมแล้วก็สีเนี่ยสีที่ผมรีวิวมันจะเป็นสีในส่วนของสี Graphite Grey นะครับผมแต่ว่ามันจะมีอีกสีหนึ่งก็คือ Twilight Blue เนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เป็นรูปแบบด้านนะครับผมเป็นผิวด้านทั้ง2สีเลยแต่ว่ามันจะมีสีที่3นะครับผมกลับเป็นแบบผิวเงาๆแบบคล้ายๆกระจกหน่อยแต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะครับผมก็เป็นพลาสติกเงาเนาะตรงนี้เนี่ยจะชื่อสีว่า Star Blue นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสีออกฟ้าๆเหลือบๆแสงหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ว่าหลักๆเนี่ยมี3สีนี้ให้ได้เลือกซื้อกันนะครับเรื่องที่ชอบอย่างที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของจอการแสดงผลนะครับผมตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับจอขนาด 6.43 นิ้วเนาะเป็นจอแบบ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ด้วยนะครับ Refresh Rate เนี่ยเขาให้มาที่ 90 Hz อีกต่างหากเรียกว่าค่อนข้างคุ้มกับราคาตรงนี้มากๆเลยเนาะในส่วนของความแบบครึ่งหมื่นอะไรอย่างนี้เนี่ยผมถือว่าการให้มาแบบนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับจากการใช้งานเนี่ยต้องบอกเลยนะผมว่ารู้สึกว่าจอตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างลื่นไหลดีมากๆกับ 90 Hz เนาะแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นจอแบบ AMOLED เนี่ยสีสันก็ทำได้ค่อนข้างสดใสดีมากๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของความมืดสว่างในการแสดงผลเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับจอเนี่ยให้มาเป็นแบบพันนิตอีกต่างหากในส่วนของการใช้งานกลางแจ้งอะไรอย่างนี้เนี่ยผมก็ลองใช้งานดูมัน work นะครับผมไม่ได้ถึงกับแบบมันอาจจะไม่ใช่เท่ากับแบบจอตัวท็อปไปแบบ 1,500 1,700 อะไรอย่างนี้แต่ว่า1,000เนี่ยโดยส่วนตัวกับราคาเท่านี้ผมถือว่าใช้งานได้แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมในการรองรับสีเนี่ยเขารองรับในส่วนของ DCI P3 อีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าจอตัวนี้เนี่ยค่อนข้างครบในส่วนของ spec กับราคาประมาณ 7,000 กลมๆตรงนี้มากๆนะครับผมก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับเรื่องที่ 3 ที่ผมค่อนข้างชอบกับ Redmi Note 11 เลยก็คือในเรื่องของระบบเสียงนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้ลำโพงคู่มาอย่างที่บอกไปตอนช่วงต้นนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มดีมากๆกับราคา 7,000 เนาะแล้วก็มิติของเสียงเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีสมราคานะครับผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยมาครบในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าลำโพงเนี่ยผมแอบเสียดายนิดนึงเนาะก็คือในส่วนของช่องลำโพงทางด้านบนเนี่ยมีความเบากว่าด้านล่างเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็ต้องเรียกว่าตามราคานะครับผมเพราะว่ามันก็ 7,000 นะครับถ้า 15,000 มาเป็นแบบเบากว่าด้านล่างเล็กน้อยเนี่ยผมรู้สึกอันนี้ไม่ค่อยใช่แหละแต่ว่าด้วยราคา 7,000 เนี่ยผมถือว่าอ่ะโอเคตรงนี้สมเหตุสมผลนะครับผมก็ไม่ถึงกับติอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าบอกไว้ให้รู้กันนะครับผมว่าด้านบนเนี่ยจะเบากว่าด้านล่างเล็กน้อยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับเสียงที่ไม่พูดไม่ได้จริงๆก็คือในส่วนของช่องหูฟัง 3.5 นะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าหาได้ค่อนข้างยากแหละในมือถือปัจจุบันนะครับผมเขาก็ค่อยๆตัดกันออกไปเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขายังให้พอร์ตหูฟัง 3.5 มาอยู่นะครับผมซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคากับ ในงบประมาณเท่านี้เนาะในเรื่องของเสียงเนี่ยผมก็เลยชอบตัวนี้มากๆเพราะว่าลำโพงคู่ด้วยแล้วก็มีในส่วนของช่องเสียบหูฟัง 3.5 ด้วยใครที่เล่นเกมจริงจังแบบยังไม่ค่อยอยากใช้บลูทูธอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เพราะว่ายังมี delay อยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมมองว่าตัวนี้มันมี 3.5 มาให้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์กับเกมเมอร์ราคาย่อมเยาได้ค่อนข้างดีนะครับและเรื่องสุดท้ายกับแบตเตอรี่และระบบการชาร์จนะผมตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าแบตเตอรี่เขาให้มาค่อนข้างจัดเต็มมากๆกับ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่า 5,000 เนี่ยก็สุดๆกับ ปัจจุบันแล้วแหละก็ 5,000 เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับผมในการที่เขาให้มาในมือถือราคาช่วงนี้เนาะซึ่งในการใช้งานเนี่ย1วันเต็มๆในการใช้งานของผมเนี่ยผมจะใช้ประมาณว่าเล่นเกม 2-3 ตานะครับผมเล่นโซเชียลบ้างดู YouTube Netflix นะครับผมบนการใช้งาน 4G เนี่ยซึ่งถือว่าผมมองว่ามันชิลๆนะในการใช้งานแบบนี้ที่ผมใช้นะผมมันเรียกว่าสบายๆอยู่ได้เต็มวันนะผมแล้วก็สักประมาณ6โมงทุ่มนึงเนี่ยก็นำมาชาร์จ1ครั้งนะผมก็เรียกว่าค่อนข้างใช้งานได้ชิลนะผม8โมงถึง6โมงใช้ได้แบบนี้เนี่ยผมถือว่าผ่านนะครับโดยส่วนตัวเนาะแล้วก็ในส่วนของการชาร์จเนี่ยเขาให้หัวชาร์จแถมมาในกล่องเนี่ยเป็น33 วัตต์ด้วยนะผมฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานเนี่ยชาร์จ1ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับผม 100% ก็เรียกว่าค่อนข้างไวมากๆเลยทีเดียวสำหรับการชาร์จ1ชั่วโมงเต็มเนาะการใช้งานเนี่ยผมถือว่าอย่างที่บอกไปนะผมแบตมันใช้ได้นานแล้วก็ชาร์จเต็ม1ชั่วโมงเนี่ยกับราคาเท่านี้ผมถือว่า make sense นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเกมหนักๆนะผมแบบ pubg ในส่วนของ Genshin Impact ที่มีกราฟิกหนักด้วยแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้พก power bank นะครับผมหรือว่าในส่วนของหัวชาร์จสายชาร์จไปด้วยนะผมแล้วก็ไปหาที่ชาร์จอะไรต่างๆที่สามารถชาร์จได้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าการที่ว่าเป็นสายเกมหนักแล้วไม่พกเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์กับการใช้งานตัวนี้สักเท่าไหร่นะผมแต่ว่าถ้าใช้แบบที่ผมพูดไปเนี่ยแบบที่เป็นสไตล์ผมเนี่ยอยู่ได้1วันเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับและทั้งหมดนั้นก็คือ4สิ่งที่ผมชอบกับ Redmi Note 11 แล้วนะครับผมหลายๆคนอาจจะฟังมาถึงตรงนี้แล้วงงว่าทำไมผมไม่พูดถึงเรื่องกล้องวะในเมื่อว่าเขาก็ present ในส่วนของ 50 เมกะพิกเซลอะไรต่างๆมาให้กล้อง ultra wide มาเพิ่มนะครับผมจากตัว Note 10 มา 11 เนี่ยเขาให้กล้อง ultra wide มาเพิ่มด้วยต้องบอกว่าผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเท่าที่ควรกับกล้องสักเท่าไหร่นะผมต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ ผมมองว่าถ้าตัดบางตัวไปอย่างเช่นตัด macro เอาไปอัปเกรดในส่วนของกล้อง ultra wide เพิ่มอีกนิดอะไรเงี้ยผมน่าจะประทับใจมากกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับผมหลายๆคนก็น่าจะประทับใจกับการที่ว่าเขาให้ macro มาแล้วก็ได้ ultra wide ด้วยได้กล้อง 50 เมกะพิกเซลในส่วนของกล้องหลักด้วยหลายๆคนน่าจะชอบแหละในส่วนแบบนี้แต่ว่าโดยส่วนตัวผมจากที่ผมใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูเรื่อยๆนะครับผมลองใช้งานในการถ่ายกลางคืนอะไรอย่างนี้มาเนี่ยผมมองว่ามันภาพมันก็ยังเละๆอยู่นะผมถ้าลดเมกะพิกเซลลงมาหน่อยแต่ทำให้แบบรับแสงได้กว้างขึ้นเซนเซอร์ใหญ่ขึ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะ make sure แล้วก็ work กับการใช้งานในหลายๆรูปแบบมากกว่าโดยเฉพาะการใช้งานกลางคืนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการที่ว่าผมลองพวก ในส่วนของโหมดกลางคืนอะไรต่างๆเนี่ยก็ถ่ายได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่ามันก็มีความวุ้นๆอยู่บ้างแล้วก็ภาพบางอย่างเนี่ยผมก็ถือว่า มันก็ถ่ายได้โอเคนะผมไม่ได้ถึงกับแบบดีเยี่ยมอะไรผมเลยไม่ได้นำมาพูดเนาะแล้วก็ในส่วนของวิดีโอเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าประทับใจสักเท่าไหร่เพราะว่าผมลองถ่ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้ auto focus นะผมต้องพูดตามตรงว่าพอมันไม่ auto focus สักเท่าไหร่เนี่ยแบบมันช้าๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องรอดูว่าเขามีอัปเดตไหมนะในอนาคตแต่ว่าจากที่ผม test ใน MIUI ตัวนี้แล้วก็การใช้งานตอนนี้เนี่ย มันไม่ค่อย work กับการใช้งานวิดีโอสักเท่าไหร่นะผมไม่ได้ให้ 4K มาไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมมองว่า 1080p 60 เนี่ยควรจะต้องโฟกัสให้ไวใช้งานได้จริงอะไรเป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะผมก็เลยไม่ได้พูดในส่วนของกล้องนะครับผมอันนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องกล้องจากผมก็อาจจะผิดหวังนิดนึงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ประทับใจขนาดนั้นผมประทับใจกับดีไซน์การจับถือที่มันแบบเข้ามืออะไรเงี้ยแล้วก็ระบบเสียงเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของหน้าจออะไรแบบนี้มากกว่านะผมที่ผมค่อนข้างประทับใจก็เลยพูดเพียงเท่านั้นนะผมสำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องกล้องก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ในการที่ผมได้ลองใช้เจ้า Redmi Note 11 มานะผมก็มันชอบประมาณนี้แหละ แล้วก็มีส่วนที่ไม่ชอบบ้าง แล้วก็ยังเป็นบั๊กมากในส่วนของ MIUI ที่ยังมีบั๊กอยู่ในหลายๆส่วนนะครับผมสำหรับการใช้งาน แต่ว่ามันไม่ได้เรียกว่ากระทบกับการใช้งานหลักอะไรขนาดนั้น ผมก็เลยรับได้นะครับผม แต่ว่ามันก็ยังมีข้อติอยู่ที่ก็ต้องรอการอัปเกรดอัปเดตกันต่อไปในส่วนของ ซอฟต์แวร์ของกล้องในเรื่องของ Auto Focus งานวิดีโอนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของบั๊กของ MIUI หรือว่า MIUI สักเล็กน้อยเนี่ย ก็น่าจะเป็นมือถือที่ เป็นอีกตัวที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งกับ Redmi นะครับผม Note 11 ตัวนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมฝากทุกคนกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปทุก Subscribe เนี่ยมันเป็นกำลังใจของผมจริงๆ แล้วก็มันทำให้ช่องนี้เนี่ยอยู่ได้เนาะเพราะว่าหลายๆแบรนด์เขาก็อยากจะเห็น Subscribe เห็นวิวที่มันแบบค่อนข้างเติบโตนะผมถ้าทุกคนไม่ได้เป็นกำลังใจให้ผมตรงนี้เนี่ยช่องผมก็อาจจะอยู่ไม่ได้แล้วก็อาจจะไปต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้นะผมก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมหวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ